สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี การงานต้องคอยประคับประคองให้ดีนะคะ อาจจะต้องเคลียร์งานที่คั่งค้าง งานอะไรที่ยังไม่เสร็จ อาจไม่ใช่งานของเราโดยตรง แต่ก็ต้องทำ โดยรวมแล้วงานอาจไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ก็ขอให้อดทนตั้งใจทำงานไปค่ะ มันจะมีปัญหาแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะ การเงินไม่ค่อยดีเลย จะไปยืมใครหรือคาดว่าจะได้เงินคืน เราอาจจะผิดหวังได้นะคะ ช่วงนี้ถ้ามีใครมาขอยืมเงิน ต้องบอกเลยนะคะ ว่ามีโอกาสไม่ได้คืนสูงค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ดูแลเอาใจใส่กันดีค่ะ มีความสุข มีความมั่นคงในความสัมพันธ์ ส่วนใครที่มีแผนจะแต่งงาน บอกได้เลยนะคะว่าเหมาะมากๆค่ะ ในการเจรจาสินสอด หรือคุยเรื่องของการวางแผนแต่งงานกันค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ให้ระวังอาจจะเข้าไปพัวพันกับคนที่มีคู่แล้ว ต้องเช็คดูดีๆนะคะ ว่าเขามีคู่หรือยัง ส่วนถ้าใครที่มีคนคบหาดูใจกันอยู่ ถ้าคุยกันเกิน 6 เดือนขึ้นไป ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลค่ะ แต่ถ้าใครเพิ่งคุยกันได้ไม่นาน ยังไม่ถึง 6 เดือน ก็ต้องระวังนะคะ ในความเป็นจริงเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้ค่ะ หรือความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจนก็ได้ค่ะ สุขภาพ ระวังการปวดแข้งปวดขา เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเล็กๆน้อยๆค่ะ โชคลาภไม่มีเลยค่ะ ยิ่งเล่นยิ่งเครียด แต่ถ้าคนไหนชอบเสี่ยง เลขนำโชคของคุณคือเลข 6 และเลข 9 ค่ะ